แน่นอน นี่คือสคริปต์ภาษาไทย SEO Friendly สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำในหัวข้อ Missile Mama 2026 Thailand Tank พร้อมการกล่าวถึงราคาโดยไม่ปิดบัง และในรูปแบบย่อหน้าสั้นๆ ตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank History วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังที่คนไทยกำลังจับตามองในปี 2026 Missile Mama 2026 หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่า Thailand Tank รถถังสายพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ และรูปแบบการรบของไทยโดยเฉพาะ Missile Mama 2026 เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีตะวันตกเข้ากับแนวคิดแบบเอเชีย มาพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถล็อกเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาที พร้อมกล้องตรวจจับความร้อนในระยะไกลถึง 6 กิโลเมตร โครงสร้างของ Missile Mama ถูกสร้างขึ้นจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษที่มีความทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะระดับสูง น้ำหนักประมาณ 45 ตันซึ่งเบากว่ารถถังหลากหลายรุ่นในตลาดโลก แต่ยังคงรักษาความแข็งแรงและความคล่องตัวไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ Missile Mama 2026 แตกต่างอย่างชัดเจน คือระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ติดตั้งไว้ในตัวรถ สามารถยิงขีปนาวุธระยะไกลได้สูงสุดถึง 8 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการรบในพื้นที่เปิดหรือแนวชายแดนที่ต้องการการโจมตีแม่นยำจากระยะไกล ภายในรถถังถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือ 3 นายพร้อมระบบ AI ช่วยประเมินสถานการณ์รบและคำนวณเส้นทางหลีกเลี่ยงระเบิดหรือทุ่นระเบิดอัตโนมัติ นับว่าเป็นการยกระดับความปลอดภัยที่สำคัญมากในยุคสงครามเทคโนโลยี Missile Mama ยังสามารถใช้งานร่วมกับโดรนลาดตระเวน เพื่อเพิ่มการมองเห็นในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างปลอดภัย โดรนจะส่งภาพสดเข้ามายังหน้าจอ HUD ของคนขับโดยตรงถือเป็นนวัตกรรมที่เพิ่มขีดความสามารถอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V12 1,200 แรงม้าทำให้รถถังสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทางเรียบและ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่วิบาก ถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังขนาดนี้ ในด้านของราคานั้นทางกระทรวงกลาโหมไทยได้เปิดเผยว่าราคาต่อคันของ Missile Mama 2026 จะอยู่ที่ประมาณ 245 ล้านบาทไทยหรือราวๆ 6.7 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่คุ้มค่าหากเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ได้รับ Missile Mama 2026 ยังอยู่ในช่วงทดสอบขั้นสุดท้าย คาดว่าจะเข้าสู่สายการผลิตเต็มรูปแบบภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2026 และเริ่มทยอยเข้าประจำการในกองทัพบกไทยภายในต้นปี 2027 หากคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของรถถังหรือสนใจเรื่องเทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนาในไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง Tank History และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเพราะเราจะมีการรีวิวเจาะลึกแบบ Full Spec ของ Missile Mama 2026 เมื่อมีข้อมูลล่าสุดเข้ามา แล้วคุณล่ะคิดว่า Missile Mama จะเปลี่ยนเกมการรบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างและเจอกันในคลิปหน้า ขีดขีดขีด หากคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือเพิ่มเสียงบรรยาย เสียง AI ประกอบฉันสามารถช่วยจัดการต่อได้เช่นกัน